ฮัลโหลครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผม Zero Cat จะมาแจกนะครับ ไม่เขียนให้ดูละ คือเมื่อยขี้เกียจเขียน ไม่ใช่ คือเขียนไว้แล้วล่ะ เอาไว้ฟาร์มเงิน เดี๋ยวผมจะมาบอกกันว่าผมแจกอะไร ผมจะแจกเป็นสคริปต์ auto farm map Build A Boat นะ คือ auto farm เงิน ใช่ auto farm เงิน เป็นสคริปต์แบบ source code นี้เลย คือเอาไปปรับเปลี่ยน เอาไปทำอะไรได้เลยครับ นี่ ก็อย่าลืมให้เครดิตผมด้วย ถ้าไปแจกต่อ โอเค อย่างแรก ถ้าใครอยากได้แบบสคริปต์นี้ก็ไปเอาใต้คอมเมนต์เลย ใต้ Discord ใน Discord นะครับ รับยศสคริปต์แล้วก็ไปห้องสคริปต์แล้วก็กด Copy ไปเลย ผมจะแปะลิงก์แบบคลิปนี้ไว้ด้วย จะได้ไม่งง โอเค เริ่มกันเลย เราก็ลองกดดู กด inject ปุ๊บ แล้วก็วางสคริปต์แล้วก็กดนี่นะครับ ลูกศรนี้ อันนี้ผมใช้เป็น KRNL นะครับ กดปุ๊บ นี่มันอย่างนี้เลย มันจะวาร์ปผ่านทีละประตูทีละประตูอย่างเงี้ยครับ แล้ว prop ทั้งหมดนี้คือผมจะลบออกเลย คือมันจะมี part damage อยู่อะผมลบออกเลย กันในนั่นกันการตายครับ กันการตาย เออ นั่นแหละ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องครับวันนี้ นี่ปุ๊บ อันที่มันกระโดดนี่คือผมปรับให้มันกระโดดเองนะ เผื่อบางทีมันเข้าไปติดบั๊กนะ นี่ เป็นไง ชนะละ ปุ๊บ นี่ เดี๋ยวสักครู่เปิดนี่กัน ปั๊บ นี่มา หน้านี้เผื่อใครอยากจะแบบยังไม่รู้นะ วิธีการได้แบบเงินเยอะๆใน Build A Boat ปกติเล่นจบแมตช์หนึ่งมาได้กี่บาท ได้ประมาณ105 บาทนะครับ เมื่อกี้ผมมี10 บาทเนี่ย ดูดีของโคตรเยอะ ไปคือมันฟาร์มเองนะ ได้ประมาณ100กว่าบาท เราแค่มานี่ไปที่เว็บมาเลย เมื่อกี้ดู YouTube ไปอยู่ เรามาที่กลุ่มนะครับ เนี่ยเห็นตรงนี้ไหมกดเข้าไปเลยปุ๊บ แล้วเราก็กด join group สักครู่รอหมุนกันเฮ้ยทำไมเน็ตช้าจังนะครับผมแล้วก็กด join group ไปเลยครับ แค่นี้เราก็จะได้ยศพวก member ต่างๆ มากมายนะครับ อันนี้อะไรมันถามก็กด next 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 ข้ามไปอะไรอะเฮลิคอปเตอร์อะเฮลิคอปเตอร์อันนี้ปั๊บ นี่ แค่นี้เราก็เข้าแล้วครับ เราก็รีเกมครั้งหนึ่ง แต่นี่ผมยังไม่รีกัน อ่ะ มันก็จะฟาร์มเองนี้เลยนี่ ผมมี200ละ เนี่ย ปล่อยฟาร์มไว้เลย ทั้งวันก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็สำหรับสคริปต์ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อย คือมาแจกนั่นแหละ โอเค ไว้เจอกันฮะ